สบายดีพี่น้องมื้อนี้พ่อกับ2น้องไอ้สาวล่ะคือเก่าพี่น้องมื้อนี้แม่น้องไอ้มาบ้านเนาะเอาเอายาแม่น้องไอ้อันนั้นขายยาสมุนไพรอันนั้นขันเทยาพนมาให้ลูกค้านนแม่ไกมาคนเดียวนนแพไปโไก็สิย่างควคเกพน นี่คือ,อยาอันนี้นะเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยได้กินนะเพิ่นก็สร้างต่อนะเนาะพี่น,น,นเมนมองแม่หวงไอ้ก็จะเอาไปเอามือา่อยขาอยู่หวานต่างๆคิดละจากมาคนเดียวเทางตาดู แม่น้องไอ้ก็เอายามาขายให้ลูกค้าเก่าลูากค้าใหม่เนาะรเรือเรือหกกวดพี่น้องยาสิบกวดกาดไปสี่กวดแต่รอบคำนี้ที่เมื่ท่านได้ไปหาถั่วเบื่อสำพี่น้องยาสมุนไพรกันเทพแม่น้องไอ้ขายยาสมุนไพรพี่นอ้องแม่น้องไอ้ประจักษ์ได้เหตุ ไปจริงๆนะพี่น้องลูผ่าเขาเคยกินกบบาดีเนาะพี่น้องเขาก็สร้างต่อแม่น้องไอก็เอามาให้เขาอยู่บ้านต่างหลังเนาะพี่น้องนี่ก็เพื่อนแม่น้องปอเพือนแม่น้องปอขายเครื่องย่อยเนาะขายขายเครื่องย่อย นี่ก <sh arp inhale> ็แม่นองโปนับเงินมาให้บ่ะเป็นสิซื้อยาว่าเป็นอะไรพี่น้องซื้อยากินก่อนยาดียาดีสมุนไพรซื้อยาคนก่อนนี่พี่น้องแม่นองโปก็ซื้อยาสมุนไพรดองกินเนาะเพราะว่าไพกินกับเขากับว่าถือคู่ค้นเนาะพี่น้องสวัสดีสวัสดีแม่นองไอ้ก็เคยได้กินก็ได้มาแนะนำให้ โมวานซาวานกินน้ำกันเพราะว่าดีภายในของผู้หญิงเนาะพี่น้องนี่น้องไอ้ก็ได้สั่งสั่งมางวดก่อนกระซิบงวดที่สองหนึ่งกระซิบพี่น้องแล้วชุดีบอกแมงมาเ่ยแง่เบ้ยอย่างบอกก็เลือกหากรวดพี่เนาะเออบอกแบบบอกกรวดเบ้ยนี่เบิร์ดกับพี่เนาะขาเก้าดุขาไม่เอาแล้ว ในองัยก okay. ็สิมออะได้วันิกรรมพอดีเบิรกัะดูกข่ขาเก่ากันเคยกินนะมาแดนอไเพี่น้องานกรมาหาไม่ใหญ่แล้วออพี่น้องไม่ใหญ่ก็นั่งเฉี่ยเมากเาะ cắt mới đẹp Nhưng mà cũng các bạn tập có nhảy đây nọ Tuyện cái tăm bạc cắt nào mà, bên bà, bên bà. à ก็ปวดหัจก okay. ็ปวดส้อยมเจาเครื่องคารามันี้ไกลขวทีเก่ยังแพงอยู่หะกันก็เหจเป็ดเโบราณเป็นใเ็ต็ดตู้ใเบนเด็หน่อนั่งกับเพ่งอืมนอาคุณหน้าเซะเขาเห็ดนะวานกะเคี้ยวเคี้ยวขงขงเฮือนเบาคำซิงหน้าเซะ มุดๆมาเดินออกไปมะนาวเนาะันนี่มากคำได้พี่น้องไอ้หน้องไงมาใครย,ยาสมุนไพรขันเทปกระเบิดไปเก่าขวดเนาะพี่น้องทำมาก,กินใส่ดีไอ้หน้องไงกะคำแล้วก็กกกสีห้าได้เมื่อได้พี่น้องเลยเออหน,น้ากากย้ำมาแล้พี่น้องกาบานกนนะเออหน้าบ่าวคำซิงกี้พ่น mhm chị ngủ à chị ngọc ghê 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 nó ngay cái nhang kinh họ phơi nhảy Thuyền thì có nón hãy đi, ít mát thêm mát, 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 กระไลเองมาเแน่เห็นได่นี่พี่น้องบึงเมวคำชิงคนเจ๊กรปูพี่น้องเจ๊กรปูเล้พี่น้องเจ๊กระปูเอาสวัสดีเล้พี่น้องเจ๊กระปูมัตตบานกระปูมัตตาบานกานักเรตตาหนึ่งเเซคังนึงเเคังเอาอยากเล่นน้ซิขาดิเล้พี่น้องเขาดิปะ หนูไดไหมเนี่ยได้ไจะขึ้นเอาขึ้นขึ้นเดียวซองนอนซองเอาขึ้นซองแต่พวกนี้ฮไปนอนดำได้ยังเอาอันดุกพี่น้องยังบ้านกะเ็ดลามปีนี้เพราะว่าาอใหญ่่ เก่บริเฮดจับบริเฮดตันี้ได้ได้ไ้เขาบริเฮดแก่งเนย่างความคือเก่าอุ้ยน่าแต่อันนี้เกือบมื่นบมได้เนาะป่านเนาะ่นากระใสบอกน้าบกหลายเนาะน้าบกหลาย ปลาไข่แถวนี้ยโมเป็นเนาะหรอกไข่เนาะมข้ามักขายอยู่ใส่ไหมฮะเนี๋ยวตาเท้าว่านเหาอฮะเออคือเห็นข้ามักขาย่ะมันเป็นแนวไรวะเท้านี้ยโมเป็นไตขคว้ามาคเดียวพี่น้อง อย่าขาดเพิดใจกัว่านังใสใสเอาดกับเขาหัว,หวปลาซิวแหง้งหัวปลาซิ่วแห้งแล้วมันจะตำกแตงซิ่วหน่อยนะ ชิวนอนปีกปลาคออื Four ้คมลมเนี um, great, so <sa> ่ยกระชื h, eras, <c oughs> ่อน่ะไม่หาคถึทำหายหน่อก็เพื่อยิวนอนก็กำบัมักแดงปีกปลาคอ น้องน้องไอซี่มก่อกนแล้ก็มีลูกสีนเนาพนนพนะานนพี่น้อง,องนี่น้องไอซีเอาไว้เพื่อเขียนมาเอิอน้องเตี้ยเออหงักหาเอ่านันทออกใส่พี่น้องะ้องโปน้องแพ้เนาะไปตลาดยังไงกัน ก็มากส Sus ื่อสีไปนี่พักนะพี่อกินข่าวตำแตงอสบายดีว่าแมพี่นนองแม่ีกินข้าวแดงนำกัร่งไปะบะเอาเมือเอาเมือเอาเมือกาแฟไหมกินข้าวก็ยังหนุ่มกุาก็ะมาดากงเลย กับฟ้ากใหญ่กินข้าวพี่น้องเลยคุณกินแ้วยกกับพี่น้องโซ่พุงโซ่วุงใหญ่กับก้ามไงครับอาหารแดงพี่น้องเลยมได้ออกตลาดกินข้าวไม่ได้ไนอ้เจ้าพาน้องหรอไอเป็นบัตรเงยเจ็บคอ,ออีกนะไม่อีกะนะ<ำ>หน<ำ>้าบุนมากิน กินขอา้นดกินอน้ำกันเนาะพี่น้องมาินย็นเนะืานเน่งสำหรับคลิปนี้ก็จบเรื่องสนีนะพี่น้องอาน้องอ้หมอไใน้องไอเป็นอะไรก็อะไรก็แชร์คติดตามหลก็เป็นกำลังใจให้น้องไอ้แล้วกัน้องไอ้ในเรือพี่น้อง เจอกันคลิปหนบ๊ายบาย